เคค่ะ สวัสดีจ้าน้องจ๋าป้าธัญวัฒน์นะคะ วันนี้ป้าธัญวัฒน์หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะ มากินเมท็อกต่อนะคะ เมท็อกเพื่อล้างสารพิษออกไปนะ เพื่อล้างสารพิษแล้วก็ จะได้ ล้างลำไส้ ไขมันแล้วก็พวกอาหารที่เรากินไปพวกมีไขมัน พวกมีสารพิษต่างๆ เขาจะได้ช่วยกำจัดออกให้ขจัดออกให้เรานะคะขจัดออกให้เราเมท็อกนะเมท็อกของ เป็นผลิตภัณฑ์ของระบบ THW นะคะของครูสตาร์พอร์ตสอนบ้านไร่ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชั้นเยี่ยมนะวันนี้พัญวัฒน์ต้องกินหลังอาหารเที่ยงนะวันนี้เพิ่งกินอาหารเที่ยงไปเยอะมากเลย ก็เลยต้องกินตัวนี้ลงไปนะคะโอเค วันนี้ก็ กินเมท็อกนะคะหลังอาหารเที่ยงนะคะ มันจะได้ช่วยล้างลำไส้ล้างสารพิษออกให้เรานะน้องจ๋า ถ้าใครสนใจนะถ้าใครสนใจในผลิตภัณฑ์นี้หรืออยากจะทำธุรกิจก็ติดต่อป้าธัญวัฒน์เข้ามาได้นะคะ เข้ามาสมัครมาเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือมาเป็นสมาชิกในระบบ THW ของเรานะคะ เป็นธุรกิจที่กำลังติดอันดับโลกอยู่ตอนนี้นะคะน้องจ๋า เรากินทุกวันมันจะช่วยล้างสารพิษให้เราแล้วก็มันจะ ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ จะ มีคอลลาเจนบำรุงผิวพรรณเราด้วยนะคะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะคะน้องจ๋าทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษนะปลอดสารพิษเจือปนนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากพืชธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ มีรีวิวที่ป้าส่งไปในไลน์กลุ่มอยู่นะคะน้องจ๋าถ้าไงก็ลองฟังดูนะคะมันผลิตภัณฑ์มีแต่ชั้นหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะที่ครูเราผลิตออกมาแต่ละอย่าง ผลิตออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็เพื่อว่า ช่วยเหลือคนไทยเราให้มีสุขภาพดีขึ้นนะคะ ให้มีสุขภาพดีขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ อร่อยมากหอมมากเลยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ หอมมากเลยหอมเป็นพวกพืชผักผลไม้ธรรมชาติอะนะคะ มันทำให้เราแบบว่า ทำให้เรา พอกินไปบ่อยๆทำให้สุขภาพเราดีขึ้น แล้วก็ช่วยเสริมสร้าง พวกต้านอนุมูลอิสระสร้างเซลล์ใหม่สร้างผิวพรรณ บำรุงผิวพรรณเราให้ดีขึ้นแล้วก็ มีคอลลาเจนบำรุงผิวพรรณให้ดีขึ้นสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทนที่ด้วยนะคะ โอเคนะคะน้องจ๋าสนใจไงก็ติดต่อป้าธัญวัฒน์เข้ามานะสั่งซื้อเข้ามาได้หรือว่าจะมาสมัครเป็นสมาชิกในระบบ THW ก็ได้นะคะน้องจ๋าโอเคนะคะ เมท็อกนะเมท็อกนะคะเมท็อกจ้าโอเคค่ะ